ในภาพบรรยากาศแห่งบุญตอนนี้นะคะ น้องผาสุกไม้คตแล้วก็ผู้มีพระคุณ ของนาคปาล์มนะคะกำลังยกผ้าไตรถวาย แด่พระรัตนตรัยโดยส่งผ่านนาคปาล์มเป็นผู้รับนะคะ ภาพนี้ปิติเหลือเกินค่ะสโลคลิปอีกแล้วนะคะ ให้เห็นการถวายผ้าไตรช้าๆแล้วก็ภาพบรรยากาศแห่งบุญภายใน อุโบสถนะคะ วัดราชบรรทมนะคะ และที่เกาะข้างหลังก็คือคุณแม่แท้ๆของนาคปาล์มนะคะ เป็นภาพที่ปิติเหลือเกินนะคะ แล้วก็น้อมพลังพุทธานุภาพนะคะ แห่งการทำบุญใหญ่ครั้งนี้ขอให้น้องผาสุกไม้คต ครอบครัวไม้คตและทุกท่านที่ร่วมบุญในครั้งนี้ได้รับอานิสงส์นะคะ ตามเหตุตามปัจจัยของทุกท่านนะคะ ทั่วกันนะคะ แล้วก็ผู้จะทำคลิปก็ขอเกาะบุญของทุกท่านด้วย เนื่องจากว่า อัดบันทึกคลิปนะที่มุมหน้าต่างแล้วก็ได้เห็นภาพแห่งบุญนะคะ ได้รู้ได้เห็นได้ยินแล้วก็ได้รับนะคะได้รับอานิสงส์แห่งบุญนี้ไปด้วยนะคะ ขอเกาะบุญกับทุกท่านด้วยในขณะที่ จัดทำคลิปนี้นะคะ พระผู้เมตตาเป็นพระอุปัชฌาย์ในวันนี้ก็คือ พระครูวิจิตรธรรมพิทักษ์ด็อกเตอร์นะคะ รองเจ้าคณะอำเภอโคกสำโรงเจ้าอาวาสวัดเขาจระเข้นะคะ เมตตาเป็นพระอุปัชฌาย์ในวันนี้นะคะ แล้วก็มีพระอาจารย์บัวนะคะ แล้วก็พระณัฐพล ประภัสโรนะคะ นั่งอยู่ด้านหลังนะคะโดยตำแหน่งของทางพิธีกรรมเรียกว่าอะไรไม่ทราบนะคะ ต้องขออภัยจริงๆนะเนื่องจากว่าเป็นมือสมัครเล่นในการทำคลิป เผยแพร่นะเผยแพร่ข่าวสารของพระศาสนานะคะ ก็ยังไม่ค่อยที่จะเก่งนะในเรื่องการบรรยายภาพพิธีกรรมก็จะบรรยายตาม สติปัญญา บ้านๆที่ตัวเองมีนะคะในภาพนะถือว่าเป็นภาพที่มุมกล้องได้อยู่เนาะส่วนภาพนิ่งเดี๋ยวรอจากกล้องตัวใหญ่มืออาชีพนะคะเขาก็จะ ทำหน้าที่นะ คัดกรองภาพนิ่งสวยๆมาให้ทุกท่านได้รับชมรออีกสักพักหนึ่งนะคะเนื่องจากว่าภาพนิ่งจะต้องผ่านการ ทำไฟล์นะคะถึงจะออกสู่ โลกโซเชียลได้นะคะ อันนี้เป็นภาพบรรยากาศมุมกว้างของ โบสถ์นะคะวัด ราชบรรทมนะคุณติ๋วนะคะก็มาจากกรุงเทพนะเพื่อมาร่วมบุญใหญ่ในครั้งนี้กับครอบครัวไม้คตนะคะน้ากล้องนะคะผู้มีพระคุณของ นาคปาล์มนะแล้วก็แม่อุปถัมภ์ก็คือน้องผาสุกไม้คตและ สามีนะคะคุณแม่แท้ๆนะนั่งอยู่ด้านหลังนะคะ ก็จะร่วมกันอยู่ในพิธีนะคะพิธีอุปสมบทของ นาคปาล์มหรือว่าพระปาล์มนะคะตอนนี้เป็นพระปาล์มเรียบร้อยแล้วนะคะนำภาพไปทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนาค่ะ